ถามดู
ก็ผมบอกไปแล้วว่าหญิงก็รักชายก็เร็วอะ
ไม่พี่ไม่ได้ทำอะไรผิดน้องมึงต้องเข้าใจกูก่อนไงคือเขาบอกว่าไปเร็วไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวเปียกมันขึ้นมาอีกเดี๋ยวเราไม่ได้คุยกันอะไรเงี้ยเปียก
พอๆกันอะ อ๋อโอเคครับเข้าใจแผนละ
ใช่ ใช่ไปซ้อม
โอเคไม่ว่ากันถ้าพี่อธิบายเหตุผลให้ผมฟังผมไม่ว่ากัน
นู่นมึงไปโกรธนู่นไปโกรธตรงนู้นนู่นน้อง
โอเคโอเคพี่ แต่พี่ชายผมไม่เคยกดอยู่แล้วผมให้อภัยได้เสมออะ
ใช่น้อง พี่ไม่เคยให้คิดร้ายเองนะเอาจริงๆอะถูกปะล่ะ
ถูกพี่ถูก
วงการสีกากีเราไม่เคยทิ้งกันอะ
ใช่พี่ให้จะให้กระทืบมาเลยป่ะไอ้เสื้อดำอะ
พี่จ๊าบ
ครับผม
เพื่อนผมขอเบอร์ครับ
อะไรนะครับอะไรนะ
โอ้
อะไรนะครับ
เพื่อนผมขอเบอร์ครับเขาเขินอ่ะ
ขอเบอร์เหรอครับขอเบอร์เหรอ
ใช่ครับเขาไม่กล้าขอครับ
ขอเบอร์ได้เลยครับเบอร์เหรอ
เพื่อนนึงก็ลงมาขอเขาดิเพื่อน
เอส
มันไปนั่งอยู่บนรถไหมวะ
เอ ขอเบอร์
43142ครับ43142เมมไว้เลยครับส่งข้อความได้เลยฮะ
เนี่ยบอกไม่พูด โทรศัพท์ใหญ่แล้ว
เมื่อกี้น้องชายพูดอะไรนะน้องชายเมื่อกี้พูดอะไรนะเปิดพี่ไม่ค่อยดีเลยหูพี่ตึงๆช่วงนี้พูดดังๆได้ปะเมื่อกี้ผู้หญิงเขาบอกฝากว่าอะไรนะ
ขอเบอร์ครับขอเบอร์
อ้าวโหย
โอ้โห เขาหล่อเขาหล่อเยสเอาเรื่องเอาเรื่องจัดเลย
เปียกเพื่อนเมื่อกี้กูก็ได้เบอร์คนในผับไปเมื่อกี้นะ
อะ
เขาชื่อเหนือฟ้าด่าเขาใจดีมากด้วย
กูไม่ได้ถามเพื่อน
ให้ข้าวไม่ขี้งกด้วย
ระหว่างโดนของกับขอเองมันมีเส้นบางกั้นอยู่นะเปียกน้องจริงปะ
มันก็ไม่ต่างกันหรอกคะสุดท้ายผลลัพธ์ก็คือได้เบอร์เหมือนเดิมอะ
เอ้า แต่เขาขอไงคือ
ใช่เพื่อน
แล้ว
คือรอ
ไงหรอ
คือรอ
เออคือหล่อ คือเขามาขออะเอาตรงอะ
เอาเรื่อง
ฮัลโหลเพื่อนเมื่อไหร่เองจะไปเหมืองวะ
หนี
แป๊บนึงเพื่อนขอซื้อ
เอาเรื่อง
ไม่เป็นไรคะเป็นผู้หญิงยุคใหม่ขอเบอร์ผู้ชายได้ทำไมหรอ
เอ้ยโอเคได้ครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วใครจะไปมีปัญหาอะไรครับ
จริงครับจริง คนมาขอกับไปขอเขามันคนละมุมมองนะผมบอกก่อนนะคุณยิงอย่าง
เปียกเปียกกูเพื่อนมึงนะ เปียกเปียกมึงลืม
แต่เมื่อกี้นี้มึงอันนี้กูนะมึงบอกว่าอะไรเมื่อกี้นี้มึงทิ้งกูไว้ตรงโรงพยาบาลนะ
กูทิ้งมึงตอนไหนเพื่อน
พี่ชายผมไปปั๊มเหมืองแล้วครับจันครับ
มึงบอกว่าอะไรมึงบอกว่าทิ้งไว้ตรงนี้แล้วมึงก็จะไปกับเขาสองคน สุดท้ายแล้วกูไว้ใจมึงไม่ได้ใช่ไหม
เปียกกูไปพูดตอนไหน
ก็กูถามพี่แจ็คแล้วพี่แจ็คเขาบอกว่ามึงอ่ะบอกว่าไปเลยไปเลยทิ้งไว้ตรงนี้แหละอยากอยู่กับเขาสองคน
พี่เหม่อแป๊บพี่เหม่อแป๊บพี่เหม่อแป๊บเปียก
ผ่านไปที่
โอเคพี่
แอบฟัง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 
พี่แจ็คเหม่อ แต่กูว่าแจ็คน้องชายกูมันหลอกอ่ะ
แอบฟัง
แต่กูรักมึงอยู่แล้วเพื่อน
เปียกเปียกมึงมานี่ดิเปียกมึงมานี่ก่อน มึงมาเคลียร์กูดิมานี่ก่อน
อะไรนะเคลียร์อะไรวะ เออว่าไง ขออะไรที่ดิ้งเลยมึงก็ไม่ขอผู้ชายคนนู้นมึงดิ คนนั้นน่ะ กูจะอยู่กับพี่ชายกูพี่ชายแจ็คกู
โอ้ถ้างั้นกูบินละ
เดี๋ยวพี่ชายมายังพี่บินไปไหน เออเออเลขอะไรเลขอะไรเออพี่มาแล้วพี่เขาจะไปแล้วพี่
เอ้ยว่าไงน้อง มีอะไรวะ เอ้า ทำไมจะไปอันนี้อะทำไมรีบไปจังครับ
เออเห็นปะสุดท้ายแล้วหยอกกันไปหยอกกันมาสุดท้ายก็ต้องเอ้ยเข้าใจ
ขอ energy drink หน่อยครับ
ไม่มีครับในตัวไม่มีเลยเมื่อกี้เพิ่งให้ไป
เปียกถ้างั้นกูไปละ
เอ้า
ไปไหนเอาเลขอะไรเลขอะไรอะเลขอะไร
คือถ้าไม่อยากอยู่ขนาดนั้นก็ไม่เป็นไรก็ได้ครับถ้าผม
เออจริงนะ
ถ้าไม่อยากให้ขนาดนั้นก็ไม่เป็นไรก็ได้ครับแค่แซนด์วิชหนึ่งอันอะ
ถ้ากะ คือมันไม่มีครับคือมันไม่มีอ่ะคือผมไม่มีครับคือไม่มีครับคือไม่มี
เอาแซนด์วิชก็ได้ถ้างั้นเอาแซนด์วิชก็ได้ครับเอาแซนด์วิช
ถ้ามีให้ไปแล้ว
ถ้างั้นเอาแซนด์วิช
ไม่มีครับไม่มีเลยสักอัน
1,000
ไม่มีครับ
แทน 1,000
คือไม่มีอะไรเลยตอนนี้
เปียกถ้างั้นกูไปละเปียกถ้างั้นมึงไปส่งกูก่อนละ
เลขอะไรมึงก็เลขอะไรมึงก็พูดเลขดิเลขอะไรเฮ้ย เลขอะไร
อ๋อรถล็อกครับลืมบอก
แล้วก็อย่าเพิ่งไปครับไป เรียบร้อยพี่ผมเคลียร์ปัญหาเล็กๆน้อยๆให้ละ
ไม่เจอกันตั้งนานนึกว่าจะพูดด้วยกันดีๆซะอีก
ไม่เจอกันตั้งนานอะไรก็ไม่รู้
สวยเปียกสวยยืนไว้น้องสวยเปียกแล้วกูจะไปแล้วเปียกสวยสวยเปียกสวย สวยเอ้ยไม่มีอะไรน้อง
เฮ้ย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 
เปียกขึ้นมาดิ
อ่ะเปียก
อะไรมึงก็ขึ้นไปก่อนเลยเดี๋ยวกูขึ้นกู
เปียกทำอะไรอ่ะ
เปียกที่หลังแบบมึงไม่เจอใครนานมึงทำตัวกับเขาน่ารักน่ารักหน่อยนะเว้ยเปียกรู้ปะเพื่อน
นั่งหลัง เดี๋ยว
อะไรครับผมทำอะไรให้อะผมก็ไม่ได้ทำอะไรคุณนะผมทำอะไรคุณเหรอ
บอกเปียกครับ บอกเปียก บอกเปียกครับ
ก็ผมร้อนตัวไง คุณเจอเปียกบ่อยกว่าผมอีกนะ
แสดงว่ารู้ตัว
แล้วเป็นจะเป็นเปียกได้ไงอะในเมื่อคุณไม่ได้พูดถึงเปียกอะ
ก็รู้ตัวนี่
ทำไมไม่พูดดีๆกับคนอื่นก่อนอะ
ฮะหยินพูดไม่ดีตรงไหนคะ
แล้วผมพูดไม่ดีตรงไหนครับ
โอ้โห แล้วหยินพูดไม่ดีตรงไหน
ก็ไม่มีผมไม่ได้ว่าอะไรคุณเลยนะ ใครเขาไปว่าอะไรคุณนะ
สงสัยเข้าใจผิดมั้ง
เปียกรถไปไหนแล้วน้องรถสีขาวอะ
ทำไมต้องเสียงตึงด้วยครับเนี่ยยังไม่ได้พูดอะไรไม่ดีเลยนะ
โดนถอดอะไรพี่โดนถอดอะไร
อะไรนะครับ
ทำไมต้องเสียงตึงด้วยเนี่ย
ผมทำอะไรผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมทำอะไรอะผมก็พูดปกตินะ
เสียงตึงอ่ะ
ฮะ
เสียงแบบ กำลังจะเข้าสู่โหมดโหดแล้วอ่ะ
ปกตินะครับอันเนี้ย
ไม่
เอ้า คืออะไรครับ
อ๋อที่อยากให้พูดเพราะเพราะว่าแบบอยากใจฟูเหรอ อยากแบบว่าอ้อนเหรออะไรอย่างนี้เหรอ
เออใช่เพื่อนใช่เพื่อน
แหม
โอ้โห อุ้ย สวัสดีครับ รถไม่มีจริงเหรอเนี่ยเอาดี มีดิ เอ้าแล้วมาไงวะตอนมาไงอะ
ขับรถมาครับ
รถอะไรครับขับรถอะไรมา
รถยนต์ครับ
อะไรนี่คืออะไรนี่คือยังไง อ๋อคือเบียร์ลมณ์ เดี๋ยวเขาจะกินเบียร์ที่เพื่อนโปโลผมซื้อมาให้ก่อนนะ
<laughs> เหี้ยเปลี่ยนกดสติเลยไอ้เหี้ยไอสัตว์ ไอเด็กเหี้ย
โหลครับอันนี้คืออะไรกันเนี่ยคุยกันดิเฮ้ย
เป็น <laughs> เป็นไงมาไงครับ
หยินเหรอ
ใช่ครับ
เป็นไงมาไงหมายถึง
แบบ
เฮียคนเมาอ่ะเฮียเอาเรื่อง
<laughs>
แบบ
ทุกอย่างอะครับแบบทั้งหมดอะโดยรวมอะครับเป็นไงบ้าง
แบบว่า ก็สบายดีครับ แล้วคุณอ่ะ
ตอนแรกก็ไม่ค่อยสบายครับตอนนี้เริ่มสบายแล้ว
แล้วทำไมตอนนี้สบายอะคะ
ก็เพราะว่าเจอหน้าคุณไงครับ ก็เลยสบายใจขึ้นละ
ทำไมตอนนี้สบายเหรอ
อะไรนะครับ
ทำไมตอนนี้สบายแล้วล่ะคะ
อ๋ออากาศดีขึ้นครับอากาศสบายดีขึ้นละใช่ประมาณนั้น
อ๋อตอนแรกมันหิมะตกใช่ไหม
ใช่ครับมันหนาว แล้ว คือ จะบอกว่า
ว่า
ที่ไม่ได้ตอบข้อความคือ มือถือหายครับ
แต่ก็ฝากลามมาบอกแล้วไม่ใช่เหรอคะ
หึ คืออะไรครับ
คุณฝากลามมาบอกนี่
ฝากตอนไหนครับ
อ้าว ก็น้องในแก๊งคุณเล่าให้ฟังอ่ะว่าคุณมา
ไม่ครับไม่ได้ไปเลย
อ้าว ก็ตอนนั้นฟิกกับเจบอกว่าคุณมาธนาคาร
ผมกำลัง
ก็แล้วไปคิดว่าถ้ามาก็ ถ้ามาจริงๆก็คงตอบเองแล้วแหละ
ตอบไม่ได้แล้วครับ มือถืออันนั้นหายไปละ รอผมขายขวดได้ก่อนนะครับผมจะไปซื้อมือถือใหม่ ตอนนี้กำลังเก็บได้แล้วครับ50 กิโลละ ใกล้แล้วครับอีกนิดเดียว
ก็ไม่ต้องมีมือถือก็ได้ปะ ไม่ต้องใช้ก็ได้มือถืออ่ะ
ทำไมครับ แล้วใช้อะไรอ่ะจะติดต่อยังไง
ก็มาหาเองเลยไง
หาที่ไหนครับ
ที่ไหนดีอ่ะ
ก็ รังสิต ฟิวเจอร์พาร์ค เมืองหลวงของปทุมธานี อ๋อไม่ใช่
ก่อนมาหานี่อยากเจอหรือเปล่าคะ
อะไรนะครับ
ก่อนมาหานี่อยากเจอหรือเปล่า
ก่อนทหารคืออะไรครับ
ก่อนมาหา
ก็ไม่รู้ครับก็คิดว่าคุณคงจะมีคนแบบคนคุยอื่นไปละ หมายถึงว่าอาจจะมีแบบใครเข้ามาจีบเพิ่มละ
แล้วทำไมคุณห่วงเรื่องนั้นน่ะ
ผมไม่ได้ห่วงเรื่องนั้นหรอกแต่ก็ ปกติป่ะครับเราไม่ได้คุยกับใครนานๆแล้ว ก็คงไปมีคนคุยใหม่มันก็เรื่องปกติไหม
อ้าวที่ผ่านมาเราเป็นคนคุยกันเหรอ
อ้าวแล้วถ้าสมมติว่าไม่มันแล้วมันต้องเรียกไงครับก็คือคนส่งข้อความหากันเงี้ยเหรอ หรือว่ายังไง ก็แค่คุยกันป่ะครับ
ก็ไม่เคยรู้จากปากคุณไง
อ๋อนี่คือคิดว่าแบบมันสำหรับผมมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะก็คือคนคุยอะ ไม่ได้แบบเริ่มถูกใจกันหรือว่าอะไรเริ่มแบบเริ่มมีสถานะมันก็คุยผ่านมือถือมันก็คือคุยปะ แล้วที่ผ่านมาคิดว่าไงครับ ขอฟังในของคุณหน่อย
ก็อาจจะคิดแบบเดียวกับคุณไง คุณคิดแบบไหนหญิงก็คิดแบบนั้นนั่นแหละ
อืม แล้วคุณคิดแบบไหนครับ
คิดแบบคุณอะ
แค่คิดแบบผมจริงเหรอ
อืม
ถ้าผมคิดอะไรคุณก็คิดแบบนั้นเหรอ
คุณคิดแบบไหนอะ ใช่คุณคิดแบบไหนล่ะ
คิดแบบ ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้รู้อย่างหนึ่งว่าคิดแบบคุณอะ
เอ้าถ้าคุณคิดแบบผมคุณต้องรู้เลยผมคิดอะไรอยู่ตอนนี้
มันพูดออกมาเป็นคำพูดไม่ได้อะเป็นความรู้สึกที่ไม่อยากพูดอะ
ทำไมครับ
ก็คิดแบบคุณอะ
อือฮึ แล้วแบบไม่นึกถึงกันบ้างเหรอ ครับ
ยังไงนะคะ
ไม่มีแบบสักนิดนึงคือนึกถึงผมบ้างเลยเหรอหรือว่ายังไง
แล้วคุณนึกถึงหยินปะ
ไม่ทำไมต้องถามกลับวะผมถามก่อนนะ
ก็อยากฟังไง
ก็ตอบคำถามผมก่อน
คนคุณเคยแบบมีอะไรที่มันสำคัญสำคัญหายไปไหมล่ะ
อืม
หญิงก็รู้สึกแบบนั้นนั่นแหละ